สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอกควายระดาครับหรือคอกควายห้อยขวัญครับบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ พอห้อยขวัญแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับห้อยขวัญซ้ำสูงครับ
มื้อนี้ทายทำเสาร์วันที่สิบสามเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดครับคิววันเสาร์เป็นของทางห้อยขวัญว่าที่เอื้อนเบ้าขวัญอยู่บ่ได้เถ่าย่ายเอื้อนห้อยตัว
<laughs>
เอื้อนเบ้าขวัญซะ <laughs> ลูกเมียกับว่าท่านได้มี
เอิ้นเบ้าก็ได้
เอื้อนเบ้าขวัญนะครับเนาะ
ครับ
มาจากโตครับเบ้าขวัญมื้อนี้
มื้อนี้มาอ่าเอาให้เบิ่งสามสามรายการมื้อนี้
สามแต่ว่าเขาเขามีในคอกหลายโคมอยู่
หลายหลายโตอยู่ครับ
เออบางตัวเพิ่นคือยังบอกแหละครับเพิ่น เลี้ยงให้มันอ้วนให้มันสมบูรณ์
ครับ
เออ
เพิ่นพึ่งมาเพิ่นพึ่งมาเพิ่นกะว่าท่านได้กินหยัง มันอาจสิเป็นซูบๆมันสิเบิ่งบ่งามครับ
นี่แหละครับเพิ่น เพิ่นก็เลี้ยงเบิ้งสะก้อนเลี้ยงไว้ให้มันพีพีงามๆเหลี่ยมๆให้มันสมกับเงินพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นก็เลี้ยงดูอย่างดีครับล้อพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้เพราะนั้นเราเข้ามาเบิ้ง
เลี้ยงเบิ่งศึกษานิสัยใจคอเพิ่นซะก่อนครับว่าเพิ่นฮู้เพิ่นเชื่องเพิ่นหยังบ่จังซี่นะครับ
อืม นะครับ
ถ้า
ขาหนาดี เพราะนั้นแล้วนอกจากที่เขาไทยอยู่ในกล้องเห็นอยู่ในกล้องมาเบิ้งมาเบิ้งอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ยังมีอีกหลายตัวครับ เอาตัวแรกเขารายละเอียดมาเลยครับ
ตัวแรกนี่เป็น แม่แยกลูกไปครับ สูงอยู่ที่หนึ่งร้อย สี่สิบแปดบวกลบ
อืม
ครับบางเทียก็เลยร้อยสี่สิบเก้าเลยครับแต่บางเทียก็ก็เลยหน่อยกว่า
เห็นเพิ่นเห็นเห็นวัดอยู่เมื่อเช้าเห็นวัดอยู่เพิ่นอยู่ที่จังหวะบางทีโน้มหน้าบางที
ครับ แม่น
ย้อนหลัง
บางเทียเพิ่นก็ เพิ่นก็ย้อน
เออย้อนไปทั้งหลังบางทีก็โน้มไปทั้งหน้า
มันยืดตัวออกสินะครับ แม่น
เอาว่าเขาเบิ้งเขาเบิ้งด้วยสายตาเขาประกอบน้ำส่วนสูงจะลำเมตรเขากับประกอบน้ำ
ครับ
ได้ลูกมาจากโตแล้วครับตัวนี้
มีลูกมาแล้วสองตัว
ถือว่าเป็นควายกำลังดี
ครับเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นลูกสาวของป๋ากล้วยน้องบัวครับ
ควายกำลังดี ตัวนี้เลยนะ
ครับผม
อืม นี่ครับเบื้องหน้าตาทั้งเขาเพิ่น
เบื้อง เบื้องหน้าตาทางเขาสวยงามเลยครับเนี่ย
ขออนุญาตซูม สวยแล้วครับตกขั้นซ้อนสวยเลยล่ะ นี่ครับอัตลักษณ์ชัดเจนหนาเย้าหนาคมอืม
ผีเสื้อ จับตาใหญ่ๆเลย
นี่ครับสำหรับเอซีไม่พร้อมเนาะให้ความรู้อ่ะคือตาแต้มแบบปีกผีเสื้อ
ครับ
ขาวๆขึ้นน้ำขอบตานะครับ
เนี่ยครับเอื้นตาแต้ม
ใหญ่ๆ เออตาแต้มปีกผีเสื้อมันใหญ่ก็เลยเอิ้นปีกผีเสื้อครับ
ครับ อันนี้ใหญ่ครับอันนี้มันใหญ่มันใหญ่มันหลายเด้
อืม
ครับบางตัวก็น้อยบางตัวก็หลาย
อืมตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับนี่แก้มจ้ำเนาะนี่ให้เบิ้งแก้มจ้ำครับ
นี่แล้ว นี่แก้มจ้ำนี่แก้มจ้ำอยู่ใต้ค้างก็มีอีก
นี่นี่มีแก้มจ้ำ นี่ครับนี่
เออ
จ้ำหนึ่ง
แล้วก็คออ่อง
ครับนี่อันนี้คือคออ่องอันนี้คือความรู้นะครับอาจสิบ่ฮู้จักครับอันนี้คือคือเป็นการให้ความรู้ไปน้ำ
ขาวๆอ่าให้ให้ สำหรับวัยรุ่นวัยรุ่นอืม ครับ
ครับอันนี้คือคออ่องครับนี่คออ่อง
ขีดหนึ่งสองขีดสามขีดผูกโบ
ครับ แล้วแต่ตัว
แล้วแต่โต
ครับ
ส่วนเอือกปักผ้าวมองนี้
เลือกเผาคือมึงนี้ครับ
หังหังใหญ่หังดีเนาะมันเนื้อ หังไห่เนื้อหังหลายหังดี
<laughs> ครับกับผู้เพิ่นมักก็ว่าเอาอันเอิกเผาใหญ่ๆจังทรงลูกดีจังงามเพิ่นว่าครับแล้วแต่ผู้มักคือเก่าครับแนวนี้
เออมันตีได้หลายอย่างสมมติว่าส่งลูกสายเนื้อสายเนื้อหลายๆเนาะเนื้อหนาๆตันๆเอือกปักผ้าหลายๆเวลาเขาขายเนื้อตีเนื้อมันก็ได้หลาย
ครับ ครับ แมน ครับมันแล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้มองคือว่าล่ะครับความงามมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ
เมียนครับงามบ่คือกันดิ
แล้วแต่ผู้มัก
เออสวยครับอืม ขาหลังหน่อยหนึ่งถุงน่องขาว
ครับ
ถุงน่องขาวก็คือใส่ถุงเท้าขาวนั่นแหละครับ
นี่นี่คือถุงเท้าครับนี่ถุงเท้ามันสีสีขาวเนาะ
ที่บ่าวขวัญเพิ่นบอกมาทั้งเบิดนั่นคือ อัตลักษณ์ควายไทย
ถูกต้องครับ
ยืนยันความเป็นควายไทยครับ
ครับ
บ่แม่นควายป่าบ่แม่นควายมูล่าบ่แม่นควายน้ำเข่านะครับคือควายไทยครับอัตลักษณ์ที่บอกมา เบิ่งครับส่วนสูงเพิ่นแม่นี่ก็คือแยกลูกไปไปจับสัตว์ล้อผสมหันถ้าอยากให้ดีก็คือไปฮอด ฉีดยาบำรุงเพิ่นฉีดยาบำรุง
อ่า คือตรวจแล้วครับคือตรวจตรวจระบบสืบพันธุ์ภายในให้แล้วหมอบอกว่าบ่เกินอาทิตย์เป็นสัตว์ครับหรือว่า
อืม เตรียม ครับ
สมมุติว่าอ่า เอฟ ซี
ครับ
ท่านไหนซื้อไปอีพ่ออีแม่หรือว่า พี่ป้าน้าอาน้องนุ่งเนาะ
ครับ
อยากให้ผสมให้
อืม
จับสัตว์ให้ผสมให้เนี่ย
อืม
ยังซี่ก็ได้ครับเพราะว่ามีนี่มีพ่อพันธุ์
แมนครับ
ใส่พ่อพันธุ์ตัวนี้ก็ได้
เจ้าซุปเปอร์บิ๊กตัวนี้เด็ดมาก
ผมผสมให้
อ่า
ผมผสมให้ครับจังเอาไปส่งก็ได้ครับ
ฝากเลี้ยงฝากเลี้ยงมือละร้อย
ครับ
ฝากคาเคี้ยวหญ้าครับมือละร้อย
ค่าเลี้ยงกะจังค่อยคุยกัน
คือฝากเขาโครงการอยู่นี่เลยฝากเขาโครงการนี่มีใบผสมมาตรฐานให้นะครับ
ครับ ครับผสมเราจังเอาไปส่งก็ได้
ตัวนี้มาตรฐาน อืม
สำหรับผู้ที่จับสัตว์บ่เป็น
เดี๋ยวผมขึ้นให้เดี๋ยวผมขึ้นรูปพ่อพันธุ์ให้
ครับ
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่มาตรฐานครับมี มีเอกสารยืนยันชัดเจนครับเขาฝากเขาโครงการอยู่นี่เลยก็ได้ฝากเขาโครงการอยู่นี่เลยก็ได้
ก็ฝากได้ครับ แต่ว่าอาจอ่า
ผสมให้เราพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรุ่นเอง
ผสมให้จังส่งก็ได้
อ่าพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรุ่นพันรอบเอา
อาจสีบ่บ่ถึงกับตรวจท้องนะครับ
อืม
เพราะว่าพื้นที่มันยังบ่ทันได้ อ่าเรียบร้อย
เบิ้งครับเป็นควายที่โค้งสร้างสูงใหญ่ยาวพันธุกรรมพันธุกรรมมาสั้นหนึ่งแล้วครับ
แล้วก็เชื่อง ครับ
หูแห้ง
หู้ครับหู้
เอาเบิ้งไทยยังน้อยครับ อย่าไปเลี้ยงอ้วนหลายตัวนี้กำลังพอดีเลยครับกำลังเหมาะกับการ
ครับ
เข่าคลอดผสมเลยครับ
นี่คือท้ายท้ายงาม
ไทยงามเต็มกว้างเงาหางไง เป็นไงครับมันนี้เขาไทยแจงแจงชัดๆเลยครับ
ให้เบิ้งชัดๆ
เห็นเล็บเห็นทุกอย่างเลย
ซ่าๆครับ ละเอียดละเอียดกันเลยครับ
แผ่นหลังกว้างครับแผ่นหลังกว้างว่าครับวงเขาทอกันสวยงามเลย
เพราะว่าผิวพรรณเพิ่นนี่ผิวพรรณเพิ่นดีครับตัวนี้ที่เป็น
เลี้ยงดีครับกล้วยตัวนี้เลี้ยงมาดี
อ่าขนขนสั่นแล้วก็ขนที่
อืม
ผิวเพิ่นสีเป็นคิ้งเพิ่นเย็นๆ
อืม
ครับ
หางยางครับ
เนื้อหนังเพิ่นดี อันนี้คือท้ายครับเดี๋ยว
หางยาง
อันนี้คือรับประกันตำนี้ให้ทุกอย่างรับประกันระบบสืบพันธุ์ให้ ครับ
ผู้ใดสนใจพันธุกรรมเจ้าซุปเปอร์บิ๊กครับตัวนี้เลย ฝากเขาโครงการนี่นี่เลยครับ
นี่ครับหรือที่ใส่ ให้ผสมให้จะเอาไปส่งก็ได้ใส่ซุปเปอร์บิ๊กก็ได้หรือว่าใส่ตัวอื่นก็ได้ครับ
นี่ครับโอ้ยสวยงามแม่บอกใส่ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนี่ถือว่าหายากในตอนนี้ถ้าท่องมา
ครับ
ผมว่าถ้าท่องมาเท่าที่เขาเปิดมาเนาะมีแสนหา บวกลบ ถ้าถ้าร้อยสี่สิบแปดนะครับสี่สิบเจ็ดสิบแปดแสนหาร้อยห้าสิบก็ต้องเว้ากันแปดแปดสองแสน
ครับ
ถ้าท่องชัดเจนเราโตดีพร้อมแล้วเขาต้องเบิ่งโตเป็นหลักอย่าเบิ่งความสูงเป็นหลัก
แล้วก็ เดี๋ยวนี้บ่ว่าแต่ร้อยสี่สิบเจ็ดครับร้อยสี่สิบบวกตอนนี้ก็ถือว่าหาซื้อยาก หายากหามาให้เบิ่งยากแล้วครับ
บอกตรงๆเลยผมทายควายมาเนาะช่วงอาทิตย์นี้บอกคำเดียวเลยครับไปหาควายมาทายในช่องยากแล้ว
หายากครับ
โตร้อยสี่สิบดีๆจังน้อยก็หายาก
แล้วกะ ราคากะ เริ่มเริ่มเริ่มสิดีดแล้วเด้ครับ
มันดีอยู่แล้วครับอยู่ที่เขามาเปิดในช่องเขา
ครับ เขาต้องไปหาซื้อเบิ้งเขาจังสิฮู้ว่ามันหายาก
อืม อืม
แล้วราคามันเป็นไดครับอย่าไปเสียคำลืออย่าไปเสียคำซาครับ
อืม
เขาต้องไปหาซื้อด้วยตัวเองก่อน
ไปลองถามเบิ่งในคอกเห็นในคอกในฟาร์มลองไปถามเล่นๆเพิ่นเบิ่ง
ครับ ลองไปถามเบิ้งครับตอนนี้ครับ
ตัวนี้แบ่งให้จักบาทน้อยจังซั่นจังสี่เดี๋ยวสิตกใจครับ
ครับ อันที่ว่าถึกๆกับไปย่างเบิ้งอยู่ตลาดครับมันเป็นตัวไหนครับ
เอ้ย
ที่ได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพไปนำเลย
เบิ่งครับตัวนี้ยืนดียืนงามลำตัวยาวกระดูกไงอัตลักษณ์ชัดเจนวงเขาสวย
ครับ เป็นเงาครับ
ดีเลยครับหมอการแม่บอกแม่พันธุ์เราพันธุกรรมเพิ่นมาสั้นหนึ่งเราชัดเจนสายเลือดเราก่อเวลาเฮาเอาไปข่วยสายเฮาไปเห็ดมันเห็ดไง
ครับ
ชัดเจนครับ
เอาบอกราคาเพิ่นเนี่ยมันสิว่าโดน
เออเฮาลืมบอกราคาเนาะเปิดเท่าไหร่ครับ
<laughs> ราคาเปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทต่อได้อีกครับ
นี่
ต่อไปได้อย่าซื้อ
อืม
ส่งฟรีภาคอีสานเหมือนเดิม
นี่ครับถึงโปรโมชั่นถึงส่งฟรีงามครับ
ครับ
เบิ้งโดนๆครับมันมีแค่สามรายการสามตัว โอเคครับตัวต่อไปนะครับ ครับบ่าวขวัญโคมที่สองแม่ลูก
สองครับ เป็นแม่ลูก
ครับ รายละเอียดแม่ก่อนเลยครับ
รายละเอียดแม่เพิ่นนี่เป็นสายป่านสุรินทร์ ครับตอนนี้สถานะเพิ่น ท้องหกเดือน
สามหัวใจตัวนี้
ครับผมบวกลูกสาวอีก อายุเก้าเดือน
ลูกสาวตัวใดครับ
ลูกสาวเพชรแชมป์ครับ
เจ้าเพชรแชมป์ในท้องนี่
เจ้าเพชรแชมป์
ในท้องนี่ตัวใดครับ
นายท้องเป็นซุปเปอร์บิ๊กครับ
กะโตยุคอกเขานี่ละ
แมนครับ
ถือโอกาสให้ เอฟ ซี เขาเบิ้งเลย นี่ครับ เจ้าซุปเปอร์บิ๊กตัวนี้เจ้าซุปเปอร์บิ๊กพอเพิ่นเป็นบิ๊กอุทัยครับแม่เพิ่นแม่งามตาครับ
ครับ
นี่ครับ โตยุคอกเขาเลยนะครับที่เป็นพ่อพันธุ์เราผสมเพราะเราผู้ใดจะเข้าโครงการคือตัวนี้ครับ
สูงร้อยหกสิบสามตอนนี้
นี่ครับ
ฟันสองคู่
สามหัวใจเด็ดแน่นอนครับ ถือว่าพันธุกรรม สองสั้นสามสั้นหมดแล้วครับ
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
โอ้ถือว่ามาดีมากที่เด่นๆเลยที่เหลียวเห็นเสียว่า เอฟ ซี ทุกคนเห็นก็คือไอ้เราอัตลักษณ์มาดีมาก
ครับนี่ผีเสื้อใหญ่ๆอีก
ตาแต้มปีกผีเสื้อไม้วงเขาเปิดกว้างดี
ครับ อัตลักษณ์เพิ่นสิตาแต้มผีเสื้อตาแต้มใหญ่
แก้มจ้ำขาวๆนี่ครับเบิ้งเลย
ผีเสื้อจับใหญ่ หัวหมอท้องครับ
เบิ้งน้ำกัน
ทรงเขาสวยหนาคม
อืมเบิ้งน้ำกันเลยครับ
ครับ คออ่องผูกโบ
นี่ครับ ถุงน่องขาวตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวนั่นแหละครับอัตลักษณ์
ตัวนี้อัตลักษณ์ควายไทยเพิ่นสิชัดเจน
ควายไทย เพิ่นเด่นเพิ่นเด่น
ครับแล้วก็เพิ่นกะอ้างเป็นควาย
นะเบื้องด้านข้างครับ ส้นสูงถือว่ามาดีเลยแล้วครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับกำลับส้นสูง
โอ้โหครับ
แล้วกระท้องอีกหกเดือน
ขนาด
ลูกสาวเก้าเดือนครับ
ขนาดท้องหกเดือน บ่บ่บ่สุดหลังหลังบ่เอ็นว่าซื่อครับหลังบ่เอ็นหลังบ่
ครับ
หลังบ่ตกเลยถือว่าลำเนื้อลำโตดีเลยล่ะครับ เลี้ยงลูกซ้ำเลี้ยงลูกสองตัวเนาะตัวติดก็ยังกินนมอยู่ตัวในท้องอีก
ครับ
เราก็ยังโตดีอยู่ไหมครับตัวเมียเพิ่นบ่สู้บ่จอย
เอาใช้เบื้องลูกเพิ่นกับลูกเพิ่นกระดูกดีมาก เป็นควายที่กระดูกดีมากเนี่ยกระดูกดีพ้นดีเพิ่นว่า
พึ่งสนเขานะครับพึ่งสนเขา
แข้งขาเงา
ใหญ่ยาวกระดูกดี
ครับ นี่คือลูกเพิ่นครับ
สีนี่ออกเป็นดอกแล้วล่ะ
เพชรแชมป์
อืม
แต่ว่าควายกะอ่าตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย บ่มีบ่ใช่ปัญหาครับเฮาไปบำรุงเอาฉีดยา
โค้งสร้างเพิ่นนี่มาก่อนที่ละครับไว้หน่อย
โครงสร้างกระดูกเพิ่นดีครับ
นี่ครับ แม่ร้อยสี่สิบสี่ลูกนี่สิบร้อย
หน้าที่สูงก็แม่ครับ
น่าจะเกินแม่อยู่ครับน่าจะตัวนี้น่าจะได้มีร้อยไปแปดร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้
เกินแม่ครับ ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดนี่ได้ครับ
แม่นครับสิได้ควายใส่ใหญ่อีกตัวหนึ่งเลยครับเอาย่างครับไม่ควร ย่างครับ
รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างครับ
เพราะว่าเขาซื้อควายแบบนี้เขาก็ต้องเลี้ยงเอาลูกอย่างเดียวเลยพัฒนาเอาลูกอย่างเดียวเลยครับ
ครับ อันนี้คือ ปรุงให้แล้ว
นี่
เรียบร้อยครับ ลูกสาว ยางน้ำก้นแล้วก็ในท้องอีกบ่ต้องไปจับสัตว์ล้อผสมอีกครับ
เห็นผลงานแล้ว
ครับ ถ้าแต่ว่าเพิ่นสิออกมือใดเท่านั้นแหละครับ
นั่น
ตอนนี้
ชุดสามหัวใจแม่ลูกแม่
ครับสามหัวใจ
แม่สูงร้อยสี่สิบสี่ลูกนี่คิดว่าต้องเกินแม่ยังหน่อยเอาตี ตามๆเลยเลี้ยงดีๆยังหน่อยก็สิบ่เกินแม่จักสามเซนอยู่บ่ครับบวกจักร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับเกินแม่ครับลูกต้องเกินแม่แน่นอนครับ
สิบ่ได้แม่บอกสองตัวร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดอยู่บ่ครับ เอาเปิดเท่าไหร่ครับบ่ควร
ผมนี่เปิดไว้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท
คุ้มนี่ครับผมว่า
ต่อไปได้ยาซื้อคือเก่าครับ
คุ้มครับแม่ร้อยสี่สิบสี่ท้อง หกเดือน ราคานี่เฉียดเฉียดแม่ตัวเดียวก็เกือบได้แล้ว
ครับผม
<laughs>
ดีพอดี เลี้ยงอ้วนมานี่ แม่เพื่อนเป็นทุนลูกเพื่อนเป็นกำไรเลยครับ
เออแม่นครับ เราลูกไหมครับเขาเขาหวังหน้าคตเนาะหวังหน้าคตเลี้ยงไป ให้มันฮอดสามปี ได้แขวผสมเป็นสิบ่ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดหรือดีๆเฉียดเฉียดร้อยห้าสิบอยู่บ่ครับ เนี่ยสายพัฒนาบุคคลผ่าครับตัวนี้
อันนี้อันนี้คือคือควายยังบ่ทันได้กินเนี่ยครับมันแต่เช้าเพิ่นกินแต่อิ่มครับเพิ่นกินอิ่มนี่มันสิอ้างออกบักคักเลยล่ะ
อืม แม่นครับแดดเท่ากับบดแล้ว
ครับ
เอาครับ
เนี่ยเดี๋ยวย่างกันเบิ่งอีกรอบครับเบิ่งลูกเพิ่นครับ
ว่ามื้อนี้ บ่าวขวัญจัดมาสุดคุ้มครับมีแต่แม่บอก
ขายาว
ทั้งนั้นเลย ยังมีอีกเด้ครับในคอกเพิ่นบ่ทันได้เอามาเบิดแต่สิได้แม่ลูก <laughs> ยังมีอีกอยู่ในอยู่ข้างๆกันเนี่ย
หลายครับ หรืออยากว่าถ้าบ่มัก ถ้าบ่มักอ่าที่เปิดให้เบิ่งนี่กับมาเบิ่งในหน้าคอกก็ได้ครับมีให้เลือกอีกครับ
อืม
ติดตาม อี พี ต่อไปก็ได้หรือว่า
เล็บ
ถ้าอยากให้ดีก็
เล็บก็สวยแล้วครับนี่
ชอบ
อืม
หรือว่าชอบอยู่ในคลิปนี้ก็ปิดเลยก็ได้ครับรับประกัน
หรืออยากได้เพิ่มเออหรืออยากได้เพิ่มเอามาจัดมาให้จักสามสี่โคมเนี่ยเดี๋ยวจะได้เพิ่มในคอกมาเบิ่งในคอกต่อเลยครับ
ถึงบ้านแน่นอน ครับ มีแต่ใส่รอยสี่สิบกว่า
นี่
ทั้งนั้น
หูเชื่องทุกโตครับเสื้อพ่อแม่ไอ้แม่ยิงแม่ยาบาย
ครับ
หูทุกโตครับอยู่นี่กับตากล้องใบได้เบิดทุกโตครับ นะครับตัวต่อไปแล้วครับ นะครับบ่าวขวัญตัวสุดท้ายเขา
ตัวสุดท้ายครับ
แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดเขาสีโชว์เจ้าซุปเปอร์บิ๊กอยู่
ครับผม
อ้าวแม่นี่ไรอย่างไรครับ
ไม่นี่ละเอียดสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม
อืมใหญ่อีกแล้ว
ครับท้องห้าเดือน
ทองกับพอไดครับ
เพชรลำโขงครับ
เจ้าเพชรลำโขงครับ
เนี่ย
อ่างใหญ่ยาวคือเก่าครับแม่บอกแม่พันอีกหนึ่งโตครับ
รับประกันท้องรับประกันตำนี้ครับ มามา เพิ่นฮ้อนเพิ่นอยากลงน้ำ
นี่ครับผมมีแต่สระน้ำอยู่ข้างๆ
ครับ
เจ้าซูเปอร์บิ๊กก็เล่นน้ำตามตามตามใส่นี่รอเพิ่นอยู่นี่
ครับ
นี่ครับเบิ่งครับลำเนื้อลำตัวอ่างลึกยาวดี อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนคือเก่าครับ
นี่ นี่ครับรับประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์
สวยๆครับ เปิดแบงค์เท่าไหร่ครับบ่าวขวัญตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
โอ้พอซื้อเลยครับท้องชัดเจนแล้ว
รับประกันท้อง
ซื้อควายท้องไหมครับราคานี้ไหมครับเบิ่งครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสามรับประกันส้นสูงครับ
หนังหนาซาใหญ่หนังหนากระดูกแง่ล่ะครับ
ครับมองเพิ่นเพิ่นอาจสิว่าเอามองคือเป็นคนควายคนหลายๆครับ
ยืนดี อืม
เพิ่นกำลังล้นออกเลยครับได้กี่เพิ่นสิเป็นขนยาวเลยเพราะว่าพื้นที่การเลี้ยงของเขาเจ้าอาจสิ ตมบ่ดีน้ำบ่ดีไหมครับ
อืม
มันได้เฮ็ดให้ควายมันขนยาวเพราะว่ามันไม่ได้นอนตุ่มนอนน้ำนอนโคลน
ตามสภาพอากาศตามสภาพแวดล้อมที่เลี้ยงครับ
ครับ แม่นครับเดี๋ยวเขาไปนอนตุ่มนอนโคลนดีๆนี่หลุดออกคือเก่าครับบ่ต้องห่วงครับ
นี่ครับ เบิ้งซุ้มเบิ้งอัตลักษณ์ควายไทยตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อง
ครับเพราะว่านี่อัตลักษณ์ควายไทยเพิ่นสิชัดขึ้นตัวนี้
ชัดเลยเหรอครับนี่
เนี่ย
นี่ครับ
ถุงเท้ากำไรชัดมากครับตัวนี้
นี่ครับ ราคาตัวไหนก่อน
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
หาหมื่นหาได้ควายท้องควายอ่างควายแม่บอกอีกหนึ่งโตเลยครับ
ต่อบ่ได้ยาซื้อส่งฟรีภาคอีสานเหมือนเดิมครับ
นี่ มือนี้เป็นบ้าวครับมือนี้บ้าวขวัญครับมือนี้
เออเอิ้นบ้าวคือเพิ่นเนี่ย
เห็นบ้าวขวัญเนี่ยครับ
<laughs>
เอาครับบ้าวขวัญฝากเบอร์โทรโปรโมชั่นการส่งเขานะครับอีกทีหนึ่งครับ
อ่า เบอร์โทรกะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สาม สอง สอง หก เจ็ดคือเก่าครับ
เป็น ไอ ดี ไลน์
ครับ ไลน์เบอร์นี้
นี่ ครับ
แล้วก็สถานที่ตั้งอยู่อำเภอ อ่าบ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
อืมจับ จี พี เอส มาเลยอยากมาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์ม
จับจี พี เอส ครับ เดี๋ยวออกไปรับปากซอยครับเพราะว่ามันอยู่ในอำเภอ
มาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มครับจังชัดเจน
ครับ มันอยากลงน้ำแล้ว
มาต่อรองกันได้หลาย ต่อรองกันได้ มาเบิ่งตัวจริงได้จับได้ใบรับรองว่าตัวจริงสวยกว่าในกล้องแน่นอนครับ
ครับ รับรองว่าหู้ครับหู้สุดโตครับ
อืมนี่ครับ
คันบ่หู้บ่บ่เอามาครับเพราะว่าเอามาเลี้ยงมันต้องเลี้ยงแบบหู้ๆเนาะ
นี่ครับ
ครับนี่นี่ เพิ่นหุ่นเพิ่นอยากลงน้ำแล้ว
โปรโมชั่นของทาง บ่าวขวัญก็คือส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานครับบ่แม่นลอยโลเลยภาคภาคอีสาน
เอาภาคอีสานไปเลยครับ
ส่งฟรี ต่อบ่ได้ยาซื้อ
อืมต่อรองพูดคุยได้มีงบเท่านั้นเท่านี้เพื่อชุดนี้บ่ถือใจบ่โดนงบบ่ถึง
ครับ
มีชุดไหมมีโตอื่นในคอกเพื่อแบ่งกันได้กับแบ่งคือเก่าครับ
ครับผม
โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้คือเก่าครับ ภาพนี้คงกับท้ายเก็บไว้เบิดแล้วครับผู้ชัดเจนได้โทรมาวิดีโอคอลมาขอเพิ่มอยากให้ท้ายเรียบท้ายเอกสารดึงตลับเมตรเบื้องน้ำกันชัดเจนเราจังโอนเงินกันเลยครับ
ครับผม
ซื้อขายสบายใจนอนถ่ายอยู่เฮียนเลยครับว่าสะดวกมา <laughs> โอนมาจำนอนถ่ายอยู่เฮียนเกี่ยวหญ้าถ่าเลยครับ
ครับ
ซื้อผ่านช่องคนสารน้ำมวล เสียใจได้ครับได้ควายตรงปกทุกตัวครับ นี่ครับ ลืมเขาลืมเขานี่ครับเจ้าซุปเปอร์บิ๊กเขา นี่แหละครับพอพันธุ์ที่เปิดรับผสม รับผสมอยู่ที่ น้ำเบาขวัญครับ นี่ครับ
นี่ครับ สำหรับอ่า เอฟ ซี ท่านใดที่ สมมติว่าซื้อไปแล้ว
เต็มกล้อง
แม่มันบ่ท้องนะครับสามารถฝากไว้ได้ครับจังทรงก็ได้ ให้ผสมให้ก่อนจังทรงก็ได้ครับถ้าจับสัตว์บ่เป็น เนี่ยครับ
เต็มกล้องเลยครับ
เจ้าซูเปอร์บิ๊ก
พ่อเป็นบิ๊กอุทัย
ครับ
แม่งามตาครับ สายอุทัยครับโอ้โหรอมาก นี่คือวิดีโอนะครับบ่มีการขยายหรือแต่งให้ใหญ่ใดๆทั้งสิ้นครับ
ไม่ได้ขยายครับ
ผมยืนยันเสมอครับช่างภาพช่องคนอีสานพาม่วนบ่หลับแต่งครับ เอายางเบิ่งยังไงครับ นี่แหละครับพ่อพันธุ์เจ้าซุปเปอร์บิ๊กหรือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร บ้านไก่เลี้ยงเชียงอำเภอไก่ครับ
ครับเป็นทางเลือก เป็นทางเลือกไหมครับกับการที่ผสมบ่ติดกับ ควายที่มีเรามีก่อสายพันธุ์ดีครับ
เบิ้งครับโอ้โห
รับผสมได้ครับผสมจริง
ครับผสมจริงอยู่ที่
อยู่ที่ราคา สองพัน บาท
ประกันประกันจักเทีย
เอาให้จนติดครับว่าแต่บ่ขาดเอาเอามา
เอาให้จนติด แต่ว่าใส่รถมาหันบ่มีรถโทรมาจ้างรถเขามีรถรับจ้าง
ครับมีรถรับจ้างให้
แล้วควายตัวนี้ครับเหตุเอกสารชัดเจนถูกต้องมาตรฐานทุกอย่างครับ
ผลงาน ผลงานการส่งลูกดีมาก
โอ้โห เต็มกองผม เป็นควายที่หนาตาล้อกระดานเขาใหญ่หัวโหนกอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนหลอกกระดูกขาใหญ่มาก
ครับ
เป็นควายที่สมส่วนสมูทล้อมากๆครับตอน
ครับ อยากกัดเพิ่นเพิ่นบ่อยากอันยืนไปเลยครับ
เขายางโชว์ซื้อหรอครับเขาโชว์ซื้อเพิ่นเล่นน้ำอยู่เขาไปกวนเพิ่น
อยากกัด ครับผม ครับ
ว่างันเบิ้งโอ้โหเหมือนกับโอ้ยรอ รอมาก
นี่ครับ
เอาผู้ใดสนใจ อยากเข้ามาชมตัวจริงก่อนเออซื้อควายเมียไปควายสาวไปรออายุผสมมาเบิ้งตัวจริงถ่า
อยู่ทางอยู่ทางพื้นที่เก่าที่เพิ่นเคยอยู่ครับ
ครับ
เกษตรกรโทรมาตามหลายครับเพราะว่าเพิ่นเสียดายว่าซูเปอร์บิ๊กใหญ่มาอยู่ไกลบ้านเพิ่น
อืม
เพิ่นว่า <laughs> คือเพิ่นอยากได้ครับอยากผสมอีกเพิ่นเห็นผลงานแล้วเพิ่นสมในคอกนี่ครับเพิ่นก็อยากได้อีกไหมครับ
ต้องบอกกันว่าต้น
เพิ่น เพิ่นก็เลยโทรมาถามว่ามีบริการอ่าคนไป ไปผสมอยู่บ้านบ่ก็เลยว่าอู้มันไกลแล้วครับเอาจังซี่จ้างขับรถมาซะ
มันเป็นควายตัวใหญ่ มันต้องขนตัวเมียมาเนาะ
ครับผมเพราะว่าควายมันโตใหญ่
ครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้บ่าวขวัญนำเข้ามาโดยที่ทั้งเอกสารทั้งใบผสมทุกอย่างจากเจ้าของเก่าเพิ่นพึ่งเฮ็ดเลยนะครับ
ครับเพิ่นเฮ็ดให้ส่งต่อให้เลยครับ
ส่งต่อให้มาทั้งเบิดเลยครับส่งต่อให้ทั้งเบิดเลยเราควายยังนุ่มๆอยู่ครับน้ำเชื่อ
ครับ
ช่วงนี้แหละครับน้ำเชื่อแข็งแรง
ช่วงนี้กำลังกำลังน้ำเชื้อกำลังอ่าแข็งแรงแล้วก็ ผลงานเพิ่นก็ถือว่าดีครับดีดีดีไปหา ไปหาดีมาก
ขึ้น
สำหรับถ้าแม่ได้แม่ส่งก็คืองามไปเลยครับ
อุ้ยครับเบิ้ง เอาครับมักในพันธุกรรมกับแก้ควายแม่มาซื้อควายแม่ไปไว้นี่ครับขึ้นแล้วก็จ้างเอามาจัดครับ ต่อไปอาจจะ มีการรีดน้ำเสื้อนะครับเพราะว่าเอกสารใบผสมเพิ่นมีไว้ล้อแล้วครับ
เรียกหลาย
อยากหลายครับเอา ครับมื้อนี้ก็ฝากไว้พี่น้องครับเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันทางคลิปครับขอบคุณบ่าวขวัญครับ
ครับขอบคุณครับ